เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว เพื่อนๆคงจะกำลังวางแผนที่จะออกไปท่องเที่ยว แต่บางคนอาจจะยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะไป หรือนึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดี วันนี้ผมจะมาอัปเดต ห้า สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ว่ามีที่ไหนบ้าง สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบธรรมชาติ ไม่ควรพลาดบ้านนาเรา จังหวัดเชียงใหม่นี่เลยนะครับ บ้านนาเรานั้นเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และมีจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวที่สามารถให้เราชมวิวที่น่าประทับใจได้ แบบที่หาจากไหนไม่ได้ ที่สำคัญบ้านนาเรานั้นยังมีแสงเย็นและแสงเช้าให้ชมด้วยนะครับ บ้านนาเราเป็นสถานที่เหมาะที่จะชมแสงเย็นมากที่สุด พระอาทิตย์จะส่งกระทบกับยอดเขาของดอยหลวงเชียงดาว เวลาที่เหมาะที่สุดในการชมแสงเย็นมากที่สุดนั้นคือ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ เวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดและเพื่อนๆจะไม่พลาดแสงเย็นที่สวยงามแน่นอน จริงๆมีแสงเช้าด้วยนะครับ แต่โอกาสที่เราจะได้ชมนั้นยากหน่อย เพราะเวลายามเช้าส่วนใหญ่นั้นจะปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบธรรมชาติห้ามพลาดสถานที่นี้เลยนะครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา จังหวัดชัยภูมิ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้เป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเรียบร้อย ตามโครงการ Amazing Dark Sky Thailand อุทยานแห่งชาติภูแลนคาชัยภูมิ เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ หนึ่งร้อยแปด ของประเทศไทย ถูกจัดอยู่ในภูมิอากาศที่ร้อนชื้น ที่นี่มี สาม ฤดูกาล คือฤดูร้อนจะอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงพฤษภาคม ฤดูฝนจะเกิดขึ้นระหว่างเดือนมิถุนายนไปจนถึงกันยายน และสุดท้ายฤดูหนาวจะเกิดขึ้นระหว่างเดือนตุลาคมไปจนถึงมกราคมของทุกปี ใครชอบฤดูไหนก็สามารถวางแผนและไปเที่ยวในช่วงนั้นๆได้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคานั้นมีจุดชมวิวที่ห้ามพลาดอยู่หลายจุด เช่น จุดชมวิวหินร่องกล้า เป็นลานหินกว้างใหญ่และหินแตกเป็นร่องลึกจำนวนมาก พร้อมกับเกิดขึ้นเป็นผาหินเด่นชัด สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตร จุดชมวิวป่าหินปราสาท เป็นก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายปราสาท เป็นลักษณะเด่นในพื้นที่และเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ทางธรรมชาติ เพื่อนๆที่ชอบสถานที่ท่องเที่ยวแนวอุทยานนะครับ ก็ห้ามพลาดสถานที่นี้เลยนะครับ กลอเซโล จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สายเที่ยวหรือชอบธรรมชาติห้ามพลาด บ้านกลอเซโล หรือกลอเซโล จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ตั้งอยู่ในตำบลแม่สามแสบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน กลอเซโลนั้นมีจุดชมวิวที่โด่งดังบนโลกโซเชียล คือจุดชมวิว ทะเลหมอก ทะเลหมอกในที่นี้จะถูกเรียกว่าทะเลหมอกสองแผ่นดิน เพราะว่าเมื่อเรามองไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นประเทศเมียนมา จุดชมวิวนี้ล้อมรอบไปด้วยทะเลหมอกสีขาว เหมือนดั่งในภาพวาด สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ เพื่อจะมาดูทะเลหมอกนะครับ ก็บอกได้เลยว่าคุณเลือกถูกที่แล้ว เพราะที่นี่นั้นสามารถเห็นและชมทะเลหมอกได้เกือบทุกวัน อ้างอิงจากชาวบ้านในพื้นที่ ที่สำคัญกลอเซโรยังมีจุดกางเต็นท์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากค้างคืน แต่กลอเซโรนั้นไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ เราจึงต้องเตรียมอุปกรณ์มาเอง เช่นอุปกรณ์เครื่องนอนอะไรต่างๆ แต่เรื่องห้องน้ำคือเพื่อนๆสามารถหายห่วงได้เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่นั้นเขามีให้บริการ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชื่นชอบการชมทะเลหมอกนะครับ ก็ห้ามพลาดกลอเซโรแห่งนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ หรือสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสน ม.บุรพา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรี สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากไปเที่ยวทะเลหรืออยากชมสัตว์น้ำ สามารถมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ได้ ที่นี่นั้นมีสายพันธุ์ปลาหลากหลายชนิด และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้แบ่งออกเป็นสามโซน จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเล สถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม งานวิจัยและบริการวิชาการในส่วนโซนนี้อนุญาตเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั้นจะเปิดทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ค่าเข้านั้นจะอยู่ที่ สี่สิบ บาทสำหรับเด็กและ แปดสิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ เกาะไผ่พัทยาจังหวัดชลบุรี เกาะไผ่เป็นอีกหนึ่งเกาะที่มีน้ำใส มีธรรมชาติที่สวยงาม โดยจะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะเกาะไผ่ ในอ่าวพัทยา ห่างจากเกาะล้านไปทางตะวันตกประมาณ สิบ กิโลเมตร ใครเที่ยวเกาะล้านเบื่อแล้วก็สามารถไปเที่ยวเกาะไผ่ได้ ความพิเศษของเกาะไผ่คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติใต้ท้องทะเล แต่เกาะไผ่นั้นไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวค้างคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ต้องเที่ยวแบบ one day trip หรือไปเช้าเย็นกลับเท่านั้น และแนะนำว่าให้นำอาหารและเครื่องดื่มมาเองนะครับ เพราะในเกาะไผ่ไม่มีให้บริการ การเดินทางก็ไม่ยาก เพื่อนๆสามารถขึ้นเรือจากแหลมบาลีไฮไปถึงเกาะไผ่ได้เลย ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้น นี่ก็เป็น ห้า สถานที่ท่องเที่ยวในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ